สวัสดีครับคุณผู้ดูคุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการแกะกล่องครับวันนี้จะมาแกะตัวซอง Siam บอร์ดเกมนะครับขนาด White Lily แล้วก็ White นะก็คือขนาดเดียวกันแหละเป็นของเก่าแล้วก็ของใหม่จะมาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับและมันใช้ร่วมกันได้หรือเปล่าผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหานี้แน่ๆเลยนะครับก็คือมีของเก่าอยู่แล้วนะครับใส่ไปแล้วแล้วมีของใหม่ใส่ด้วยกันเนี่ยมันจะมองเห็นแตกต่างกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ สำหรับคนที่มาใหม่นะครับนี่คือช่อง Board Korn Norn เป็นช่องที่จะรีวิว Overview Buyer Guide นะครับแล้วก็ Playthrough ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมหรือว่า Tabletop RPG ครับใครสนใจก็ติดตามก็ได้นะครับนี่คือตัวของซองตัวเก่าเว้ยซึ่งมันจะเป็นซีรีส์ของพวกดอกไม้นะครับ มีเก่ากว่านี้อีกนะครับก่อนหน้านี้มันจะมีซีรีส์ที่เป็นตัวอัญมณีมาก่อนเว้ยแต่ตอนนี้คือหายไปนานมากๆแล้วนะครับพื้นฐานเนี่ยมันจะเหมือนกันมากเลยก็คือตัวของแพ็กเกจข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นถุงซิปแบบนี้เหมือนกันเนาะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ด้านในก็จะใส่ซองไว้เลยนะเป็น sleeve เนี่ย50 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีใบป่าหน้าอย่างนี้1อัน อย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งมันก็จริงๆแล้วมันก็เป็นหนึ่งในแพ็กเกจที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็เห็นกันในตัวของซองใส่การ์ดทุกแบบเลยนะครับ Siam ก็เช่นกัน พอหมดตัวของอัญมณีเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นตัวของดอกไม้เว้ยซึ่งนี่คือขนาด 63.5 x 88 นะครับ นี่คือแพ็กเกจที่พื้นฐานก็ไม่ได้แย่แต่สำหรับผมก็คือผมก็เคยคาใจนะว่าถ้าเกิดมีคนทำของปลอมขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเลียนแบบง่ายเนาะเพราะว่ามันก็แค่ใส่ซองตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีแค่ตัวใบป่าหน้าซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรในการที่จะก๊อปนะครับ โอเคครับคราวนี้พอเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ล่าสุดเว้ยไอ้นี่ก็จะหายไปเนาะจากตลาดแล้วก็ตัวใหม่ก็โผล่เข้ามาครับไอ้ตัวใหม่เนี่ยราคาจะแพงขึ้นประมาณ5บาทต่อ1แพ็คนะครับ1แพ็คมีทั้งหมด50ซองนะครับดังนั้นก็แพงขึ้นประมาณ50 10 สตางค์ต่อชิ้น <laughs> ก็ประมาณนั้นโอเคครับคราวนี้มาดูภายนอกก่อนนะครับคำอธิบายเหมือนกันหมดเลยก็คือขนาดเท่ากันนะครับ50ชิ้นเหมือนกันแล้วก็มีความหนา90ไมครอนเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าจะเป็น clear polypropylene นะครับเป็น acid free แล้วก็ no PVC ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอธิบายไว้เหมือนกันเปียบเลยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดดูจากภายนอกเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรที่บอกว่ามันต่างกันยังไงเลยนะครับยกเว้นอย่างเดียวคือมันจะบอกว่าตรงนี้บอกว่ามันจะนุ่มเหมือนแพรไหมแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้บอก ครั้งที่ผมถามจากทางฝั่ง Siam ก็บอกว่าพื้นฐานในตัวใหม่เนี่ยความหนาเท่ากันนะครับจะมีความนุ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีความขุ่นเพิ่มขึ้นเว้ยแต่ขุ่นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันครับโอเคครับคราวนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาขอแกะเลยแล้วกันเดี๋ยวจะขอ ทำการอัญเชิญ background สีดำเพื่อที่จะเห็นชัดขึ้นเว้ย โอเคครับคราวนี้มาดูกัน นี่คือซองของเก่านะครับเดี๋ยวนะขอเพิ่มความสว่างนิดนึง นี่คือซองของเก่าครับผม นี่คือซองของเก่าครับ นี่คือซองของใหม่ของเก่าเนี่ยพอแกะออกจากซองหลักนะก็คือดึงออกมาได้เลยนะครับมันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับของใหม่เนี่ยตัวซองมันจะเป็นซองที่ ทำสวยงามมากขึ้นของเก่าของใหม่เนี่ยสำหรับร้านค้าก็คือจะมีจุดที่เอาไว้ห้อยเอาไว้แขวนขายทั้งคู่เนาะแต่ของใหม่จะเป็นแบบมันจะดูแบบว่า เป็นทางการมากขึ้นนะครับแล้วก็ ทั้งหมดจะเป็นการปริ้นเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าน่าจะก๊อปยากขึ้น แล้วก็เนี่ยก็จะมีแบบความใสนิดนึงทำให้เราสามารถมองเห็นด้านในได้ว่าตัวการ์ดมันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อแกะออกมาซึ่งมันจะเป็นตัวของสติกเกอร์เนาะ จะมีซองอีกหนึ่งชั้นอย่างนี้ อีกหนึ่งชั้นตรงนี้นะครับทำให้ ตัวซองทั้งหมดเนี่ยมันโดนอัดอยู่ข้างใน แล้วก็คงรูปได้ดีกว่าเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการ packaging การแบบจัดเก็บด้วยนะครับ เมื่อแกะออกมาครับด้านใน ปั๊บ ก็จะเจอซอง แบบใหม่นะครับ ถ้าเทียบด้วยตาเปล่านะครับ แบบเก่ากับแบบใหม่นะครับ คุณจะเห็นว่าแบบใหม่ มันดูขุ่นกว่าใช่ไหมอาจจะดูไม่ค่อยออกเดี๋ยววางทับกับพื้น background สีดำ แล้วก็เพิ่มแสง <laughs> ต่างไหม ให้ดูอย่างนี้นะ สมมติว่าคุณ blind test สลับกันฟึบ ดูออกไหม ดูออกนะ ของใหม่ใช่ไหมครับ ของใหม่มันจะขุ่นกว่าเว้ย เห็นไหมมันจะขุ่นกว่า มันจะขุ่นกว่า เรื่องของขนาดแล้วก็เรื่องของ ความเรียบเนียนของขอบผมมองว่าเท่ากันนะครับ ยังไม่ได้เห็นความต่างอะไรมากมาย คราวนี้เดี๋ยวจะลอง พับ นี่คือวิธีการทดลองแบบของผมนะไม่เกี่ยวกับ ไม่ได้ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์นะ <laughs> ใช้แค่มือบีบเลย ปกติผมเวลาผมจะใช้นี่ก็คือว่าผมจะทบกันนี้ครับ แล้วก็ลองบีบดู เมื่อเทียบกับซองของยี่ห้ออื่น จะสังเกตว่า Siam ปกติเนี่ยก็คือมันจะมีความต้านมือดีที่สุด ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยคือพับมันจะแทบจะแบบ บีบได้เลยนะ เพราะว่ามันจะมีความหนาน้อยนะครับ ของเก่าก็คือเหมือนเดิม ของใหม่ ผมลองบีบดู ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าของใหม่อ่ะมันเวลาบีบมันจะสู้มือมากกว่านิดนึงครับ แต่ไม่ได้การันตีว่ามันหนากว่านะ อาจจะเป็นด้วยอะไรบางอย่างนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการเอามาถูแล้วกันนะครับ เพราะปกติเราจะใช้การถูก็คือเวลาเราสับการ์ดหรือว่าเราใช้ทำการ shotgun นะทำการสับแบบให้มัน เอาการ์ดมาผสมกันนะครับ นี่คือของใหม่ซึ่งรู้สึกลื่นดีมาก ลื่นดีมาก มาเทียบของเก่านะครับ ต่างว่ะ คือถ้าเกิดคุณเคยใช้ซอง Siam ซึ่งคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณเอาตัวซองมาถูกันเนี่ยมันจะลื่นสุดใช่ไหมคือโอกาสที่การ์ดมันจะติดกันจะน้อยสุดนะครับ คือมันเป็นซองที่ผมจะใช้กับพวกการ์ดเกมที่มันต้องมีการสับการ์ดมีการแบบจับการ์ดบ่อยๆ ผมรู้สึกว่า Siam เนี่ยมันหนาที่สุด มันทนที่สุด มันแบบมันทำให้การ์ดอะคงรูปดีสุดเพราะมันหนาไง ดังนั้นโอกาสที่การ์ดที่บางๆ มันจะงอมันจะน้อย และสุดท้ายก็คือเวลาสับมันจะลื่นนะครับ ของเก่าเนี่ยเรารู้สึกว่าลื่นอยู่แล้วเว้ย ของใหม่อ่ะลื่นขึ้น คือพูดเหมือนกับว่ามันคือความสากอะนึกออกไหมคือถ้าเกิดเป็นพวกซองแบบของยี่ห้อแบบที่ดีกว่านี้พวกแบบ Dragon Shield อะไรเงี้ย มันจะมีความสาก มากๆไอเนี่ยคือมันไม่ได้สากมากเว้ย แต่ถ้าเราเทียบกัน2อันของเก่าของใหม่เนี่ย เราจะรู้สึกว่าของใหม่อ่ะมันสากกว่านิดนึง ซึ่งน่าจะช่วยให้มันแบบมันสับง่ายขึ้นลื่นขึ้นนะครับ โอเค แต่ปัญหาสุดท้ายก็คือว่า ถ้าเราเอาไปใส่ในซองในการ์ดเดียวกัน มันจะต่างกันไหมดังนั้นผมขออนุญาต <laughs> unbox เกมไปด้วยเลย มาดูซิว่ามันจะ มองต่างกันแค่ไหน นี่คือ การ์ดเกมที่ผมได้มาวันนี้เหมือนกันเลย มาดูซิว่า มันจะ มองเห็นต่างแค่ไหนนะครับ คือถ้าเกิดว่า มันไม่ต่างกันมาก ผมก็มองว่ามันไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าต่างกันมากก็มีปัญหาละ เดี๋ยวจะหาการ์ดที่มันหน้าตาเหมือนกันแล้วกัน ใบนี้ ไหน เป็นไหนบ้างใบนี้ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่คือซองใหม่ นี่ซองใหม่ นี่ซอง ผมรู้สึกว่ามันแบบของใหม่หนาจริงๆนะ ทำไมถึงคิดเองได้ขนาดนั้นไม่รู้ แต่ว่ามันแบบเขาบอกว่ามันไม่หนาไม่ต่างแต่ความรู้สึกผมอะ ของใหม่มันหนากว่านิดนึงว่ะ โอเคครับเวลาวางด้วยกันเห็นไหมความต่างไหม อ่ะให้ดู ลอง blind test ไหม blind test อันนี้ของใหม่นี่ของเก่านะ ดูออกไหม ลองเปลี่ยนที่นะ สลับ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 อ้าง ดูออกไหมอันไหนของเก่าของใหม่ นี่ของใหม่ blind test อีกรอบ มองไหม อันนี้ของใหม่อันนี้ของเก่า ถ้ามองแบบตั้งใจมองมากๆคุณอาจจะรู้สึกว่าสีแดงตัวนี้มันเข้มกว่าไหมเห็นไหมของเก่าใหม่เข้มกว่าของใหม่นิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสับด้วยกันรวมกันอยู่ในซองเดียวกันมันจะต่างไหมว่านี่ของใหม่ใช่ไหมนี่ของเก่า ลองสลับที่นะ ผมว่าดูไม่ออกว่ะ หรือออก อันนี้ถ้าเกิดมีแสงมันสว่างเงี้ย คุณจะเห็นว่าของเก่าอ่ะมันจะสะท้อนแสงดีกว่านึกออกไหมเพราะว่าความด้านมันน้อยกว่าไงไอตัวแสงไฟเห็นไหม มันจะน้อยกว่านิดนึง แต่ว่านี่คือระดับสายตาแบบจับผิดจริงๆอ่ะ ดังนั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้ามองจากตัวผมเองนะถ้าผมเล่นเกมการ์ดแล้วสับด้วยกัน ผมดูไม่ออกว่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า หมายถึงว่าในความหมายดูไม่ออกคือไม่ได้ไปนั่งจับผิดมันนะหมายถึงว่าเล่นไปคอยอ่านการ์ดคอยทำนู่นทำนี่สนใจอย่างอื่นมากกว่าที่จะมาดูว่าสีมันซีดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะดูไม่ออกแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนประเภทที่แบบตั้งใจมุ่งมั่นในการดูแต่ละจุดนะดูมุมมันเข้มปากกว่ามากกว่าว่าอะไรเงี้ย คุณอาจต้องทำใจว่าคุณอาจต้องเปลี่ยนให้มันมีความซีดเท่ากันเพราะว่าของใหม่เนี่ยมันขุ่นกว่า แต่มันแลกมาด้วยการที่มันลื่นกว่าด้วยเว้ย เดี๋ยวนะถ้าเกิดวาง เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่ ไปต่อไปแล้วกันใบที่สองใบที่สองนี่ของใหม่นี่ของใหม่ครับ แล้วก็อันนี้ของเก่า นี่ของเก่า ต่างไหม นี่ของใหม่นี่ของเก่า ถ้าเกิดผมมองว่าดูออกนะดูออกไหม มันดูออกเนาะว่าอันนี้คือมันซีดกว่าเพราะว่ามันมีความขุ่นทับอยู่ไงมันขวางเราอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอันนี้ของใหม่เนาะ ซึ่งมันควรจะซีดกว่าถูกไหมนี่ของเก่ามันจะสดกว่านิดนึง ลอง blind test <laughs> มันก็ดูไม่ได้เป๊ะนะผมมองว่ามันดูไม่ออกนะ นอกจากนั่นแหละพูดตามตรงก็คือผมมองว่าดูไม่ออกเว้ยถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจเล่นเกมเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั่นแหละคุณเป็นคนสายตาเหี่ยวคุณเป็นคนแบบมองทุกอย่างแบบละเอียดมากๆแล้วคุณแบบ คุณคอยจับผิดตรงเนี้ยผมมองว่าคุณน่าจะมองได้ประมาณหนึ่งเว้ย ดังนั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันมันแพงกว่า5บาทมีความนุ่มมากกว่ามีความลื่นมากกว่าซึ่งถือว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องทำใจถ้าเกิดว่าคุณมองมันออก สำหรับผมนะภาพรวมผมคิดว่าผมมองไม่ออกแต่ถ้าเกิดว่า ภาพรวมทุกอย่างผมอาจจะเก็บเกมบางเกมที่มันไม่มีตัวเสริมเพิ่มแล้วเนี่ยแล้วเอาไอตัวซองเก่ามาแยกแล้วก็ใส่เฉพาะของเดิมให้จบๆไปแล้วก็เกมใหม่ที่มันยังมีตัวเสริมเพิ่มมีการต้องเพิ่มการ์ดอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนมาใช้ของใหม่ไปเลย ก็อาจจะค่อยๆทยอยทำนะครับก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบปัญหาความคาใจได้นะครับ <laughs> แต่ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ยาก ในการเดี๋ยวนะ อ่ะผสมเลยแล้วกัน4ใบเมื่อกี้นะครับมีเก่า2ใหม่2มันจะต่างกันไหมมันจะต่างกันไหม ดูออกไหม ในฐานะคนตาบอดสีนะผมขอไม่การันตีแล้วกันขอให้ คุณผู้ดูเป็นคนดูแล้วกันว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ ผมว่าไม่ต่าง อ่ะ ผมว่าต่างก็ได้ เดี๋ยวนะ แต่พูดตามตรงอีกอย่างก็คือว่าการมองผ่านตัวของ เลนส์กับการมองด้วยตาเปล่ามันก็ต่างกันนิดนึงเนาะ คือเอางี้เว้ย ถ้าเป็นการ์ดใบแรกเนี่ยผมว่าดูยากว่าต่างกันไหมนะแต่พอมันเป็นการ์ดที่สีมันสดมากๆอย่างเงี้ยผมว่าผมเห็นความต่างว่ะ ผมเห็นว่านี่คือการ์ดใบเก่านี่คือซองเก่าที่มันจะสีสดกว่าเนาะนี่คือซองใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมองแบบว่ามองที่ตรง ขอบด้านนอกที่มันไม่มีการ์ดอ่ะคุณจะเห็นเลยว่ามัน เห็นความขุ่นไม่เท่ากันเว้ย ซึ่งนั่นทำให้คุณมองเห็นได้ประมาณหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเล่นคนเดียวอาจจะไม่เป็นไรคือคุณไม่ได้มี benefit เหนือคนอื่นแต่ถ้าเกิดคุณเล่นหลายคนแล้วคุณแบบเป็นพวกสายจำการ์ดอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์คุณอาจจะรู้การ์ดบางใบคุณอาจจะจำได้ว่าเฮ้ยการ์ดใบนี้มันแบบ สมมุตินะใบนี้มันมีใบเดียวในเกมเว้ย แล้วแบบเท่ากับว่าถ้ามันเป็นสีขุ่นหรือสีใสอย่างเงี้ยคุณก็จำได้คราวหน้าว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นสีใสแสดงว่าแบบไม่น่าจะใช่ใบนี้แหละเพราะมันไม่มีใบใสของสีนี้อะไรนึกออกไหมอาจจะ ตัด choice ได้นะครับ ก็นั่นแหละ แล้วแต่ความ strict ของแต่ละคนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนั่นแหละจับผิดนะครับ ก็แนะนำให้ทำการแยกใหม่กับแยกการ์ดใหม่ แล้วก็ปรับเซตให้มันเข้ากันนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเขาพัฒนาให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ก๊อปยากขึ้นนะ ในมุมผมนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะก็คือดู packaging มันน่าซื้อมากกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่เข้าใจเรื่องของแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะ แล้วก็น่าซื้อมากกว่านะครับ รวมทั้งการที่จะก๊อปของปลอมมาขายเรามันก็ยากกว่าด้วย การใช้งานจริงก็รู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมีความขุ่นเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วกัน ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ